สวัสดีครับ ผมวิชัยอำนวยศักดิ์ศรีนะครับ ตัวแทนจากเพจ เอฟ บี ช่างเอกขายของถูกดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าผลิตภัณฑ์ คือเครื่องรีดถุง Max Well เป็นตัวอลูมิเนียมขนาด แปด นิ้วนะครับ ปัญหาที่พบบ่อยก็คือมันไม่จบก็คือเวลารีดเนี่ยนะความร้อนไม่ขึ้น หรือไม่ก็รีดแล้วถุงขาด หรือไม่สม่ำเสมอ เราจะควรจะแก้ยังไงก่อนอื่นนี่เราต้องมา test ก่อน เสียบปลั๊กปุ๊บเราก็ต้อง test ตรงนี้ก็สามสี่ครั้ง เพื่อที่ให้ความร้อนมันขึ้นมาก่อน พอความร้อนขึ้นมาปุ๊บเราก็จับดูมันร้อนหรือยังพอมันร้อนอุ่นๆก็เราก็เริ่มปรับอุณหภูมิของมันก็คืออุณหภูมิตรงนี้นะมันจะมีอยู่แปด แปดปุ่ม ให้ให้เลือก ถ้าเกิดเป็นถุงบางก็ควรจะให้เอ่ออยู่ในเบอร์หนึ่ง รีดปุ๊บพอมันมีเสียงดังจักก็ดึงขึ้นได้เลยครับ ส่วนให้มันถุงหนากว่านี้ก็ปรับเป็นเบอร์สองพอเบอร์สองปุ๊บเนี่ยเราก็กดดูว่ามันร้อนร้อนพอไหมพอพอร้อนพอปุ๊บเราก็ใช้งานได้เลยครับครับ สินค้าของเราที่จะแนะนำก็คือตัวคอยข้างในเนี่ยนะ ข้างในเครื่องเนี่ยเป็นคอยทองแดงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปุ่มปรับความร้อนก็จะตัวใหญ่ครับเอ่อตัวหนังสือเห็นชัดอ่าฮะแล้วก็มีน้ำหนักเบาสามารถเคลื่อนย้ายได้ครับ คุณสมบัติของมันก็คือสำหรับรีดถุงขนม หรือไม่ก็พวกอาอาหารที่เราต้องการเก็บไว้นานๆ เพื่อที่จะไม่ให้มีแมลงเข้าไปหรือมดเข้าไปทำลายอาหารของเรา แล้วก็เป็นพวกถุงขนมขนมฟอยล์พวกฮารามิหรือว่าอะไรที่เราต้องการเก็บเราก็ปรับให้มันความร้อนที่สูงมันก็จะได้รีดได้รีดได้ดีครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ของของก็คือซื้อสิบเครื่องขึ้นไปแล้วสิบสิบเครื่องขึ้นไปก็จะแถมอยู่หนึ่งเครื่องนะฮะแล้วก็ฟรีให้หนึ่งเครื่องเลยนะครับ ทันทีเลยนะครับ สนใจติดต่อบริษัทเอกดำรงแมชชีนทูล ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ สอง หก หก สี่ หรือ เฟซบุ๊ก ช่างเอกขายของถูกดีนะครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ